สวัสดีจ้าเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ ครูวินนี่มีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของหนูน้อยแฮมสเตอร์ที่ชื่อว่า จี๊ดริด เขาเป็นหนูสายพันธุ์วินเทอร์ไวท์ที่มีความขี้สงสัยและชอบการผจญภัย เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยจ้าเด็กๆ กับนิทานที่มีชื่อว่า จี๊ดริดหนูน้อยแฮมสเตอร์ผจญภัยในแดนมหัศจรรย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งชื่อจี๊ดริด อาศัยอยู่ในโพรงเล็กๆกลางป่าอย่างมีความสุข ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ กินแล้วก็นอนพักผ่อนนอนหลับสบายใจ บางเวลาเขาก็อยากรู้อยากเห็น และมันมักจะฝันถึงการเดินทางผจญภัยไปรอบโลก ต่อมาไม่นานได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาด ป่าไม้ที่เคยมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ได้ถูกหิมะปกคลุมจนขาวโพลน ทำให้ต้นไม้และสิ่งมีชีวิตเริ่มตาย เพราะความเหน็บหนาวและความอดอยาก อาหารเริ่มหายาก จากที่เก็บสะสมไว้ก็เริ่มร่อยหรอไม่พอกิน เขาจึงไปถามนกฮูกเฒ่าที่เป็นผู้อาวุโสอย่างรู้ในป่าแห่งนี้ ว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ไม่อย่างนั้นสัตว์ทุกตัวในป่าแห่งนี้ คงจะต้องพากันล้มตายกันหมด มีสิ่งเดียวที่เจ้าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ คือเจ้าจะต้องออกเดินทางไปขอพรจากมังกรให้ช่วยเหลือ ซึ่งอยู่ในป่ามหัศจรรย์ที่ไกลโพ้นและสุดแสนจะอันตราย หนูน้อยนิ่งคิดอยู่นาน ต่อมาเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปผจญภัยในโลกกว้าง เพื่อความอยู่รอดของตนเองและเพื่อนสัตว์ในป่าแห่งนี้ เขาจัดกระเป๋าพร้อมเสบียงอาหารที่มีอยู่ และเดินทางเป็นเวลาหลายวัน จนเขาได้พบกับสัตว์ต่างๆมากมายตลอดทาง แล้วเขาก็เจอกับฝูงหมาป่าที่น่ากลัว จมูกใหญ่เขี้ยวยาว มันเห็นเจ้าหนูแล้วและหมายจะจับกินเป็นอาหาร หนูเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในโพรงต้นไม้ หมาป่าเกือบตามมาทันแบบหวุดหวิด ฝูงหมาป่าก็ยังเฝ้าอยู่หน้าโพรงต้นไม้ และขู่คำรามทำให้หนูน้อยกลัว หนูน้อยตั้งสติและใช้ปัญญาในการต่อสู้กับฝูงหมาป่า พลันหนูน้อยก็มองไปเห็นรังผึ้งด้านบนของโพรงไม้ หนูน้อยก็ไปขอความช่วยเหลือจากผึ้ง โดยจะมีสิ่งตอบแทนถ้าผึ้งช่วยเหลือ โดยหนูน้อยจะบอกแหล่งดอกไม้ที่มีน้ำหวานมากมาย จากป่าไม้ที่เขาได้เดินผ่านมา ฝูงผึ้งก็ยอมช่วยเหลือ ต่อมาหนูน้อยได้ออกอุบายว่าข้ายอมแพ้แล้ว และจะยอมให้ฝูงหมาป่ามาจับกินแต่โดยดี เมื่อหมาป่าหลงเชื่อเดินเข้ามาใกล้ๆโพรงไม้ ฝูงผึ้งก็ออกมาจากโพรงและรุมต่อยหมาป่าจนบาดเจ็บ หน้าตาบวมเป่งสะบักสะบอม จนต้องวิ่งหนีตายแบบหัวซุกหัวซุน หายลับเข้าไปในป่า เมื่อหนูน้อยปลอดภัยแล้ว เขาก็ได้บอกแหล่งที่มีดอกไม้ตามที่ตกลงกันไว้ พร้อมทั้งกล่าวคำขอบคุณฝูงผึ้ง และออกเดินทางผจญภัยต่อไป เมื่อมาถึงป่าไม้อีกแห่งหนึ่ง หนูน้อยก็เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ มีฝูงสัตว์มากมายกำลังทะเลมหญ้า บางตัวก็กินผลไม้ ขณะที่เขามองรอบๆด้วยความเพลิดเพลินอยู่นั้น ได้บังเอิญเดินไปเหยียบหัวสิงโตเข้า สิงโตก็ตื่นขึ้นด้วยความโมโห แล้วพูดว่า เจ้าบังอาจมากที่มาเหยียบหัวข้า ถือเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นข้ายิ่งนัก ข้าเป็นถึงเจ้าป่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่าแห่งนี้ ข้าจะลงโทษเจ้าอย่างไรดี หรือจะจับเจ้ากินเป็นอาหารในวันนี้ เขาทำตัวน่าสงสารและกล่าวคำขอโทษ ได้โปรดเถิดท่านสิงโตอย่ากินข้าเลยข้าเป็นเพียงหนูน้อยตัวเล็กๆ ท่านคงกินไม่อิ่มและคงจะเสื่อมเสียศักดิ์ศรี หากท่านนั้นรังแกข้าที่เป็นเพียงหนูน้อยตัวเล็กๆ ในวันนี้หากท่านปล่อยข้าไป ในอนาคตข้าอาจจะช่วยเหลือท่านได้ เมื่อสิงโตได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเยาะแล้วกล่าวว่า เจ้าตัวเล็กแค่นี้ จะมีปัญญาอะไรมาช่วยเหลือข้า เจ้าจงรีบหนีไปซะ ก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจจับเจ้ากินเป็นอาหาร เจ้าหนูจึงรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปหลบในป่า ผ่านมาอีกหลายวันขณะที่หนูน้อยกำลังเดินหาอาหาร เพื่อเตรียมเสบียงในการเดินทางต่อไป เขาก็ได้ยินเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดของสิงโต เขาจึงรีบวิ่งไปตามเสียงนั้นจนพบกับสิงโต ที่ถูกกับดักของนายพรานที่วางเอาไว้เพื่อจับสัตว์ป่า สิงโตพยายามดิ้นให้หลุดจากเชือกที่รัดเท้าของมัน แต่ก็ไร้ผลจนมันเหนื่อยล้าและบาดเจ็บตรงข้อเท้า หนูน้อยบอกกับสิงโตว่าข้าจะช่วยท่านเอง ไม่นานหนูน้อยที่เป็นสัตว์ฟันแทะก็สามารถกัดเชือกจนขาด ทำให้สิงโตหลุดออกจากกับดักนี้ได้อย่างปลอดภัย สิงโตจึงกล่าวกับหนูน้อยว่า ข้าขอโทษที่พูดดูถูกเจ้าไปก่อนหน้านี้ ข้ารู้แล้วว่าถึงแม้เจ้าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่ก็มีความสามารถเฉพาะตัวจนสามารถช่วยข้าได้ หากเจ้ามีสิ่งใดที่ข้าพอจะช่วยเหลือเจ้าได้ ก็ขอให้บอกมาเลย ข้ายินดีช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่ และสิงโตก็ได้ขอเป็นเพื่อนรักกับเจ้าจี๊ดริด เมื่อเตรียมเสบียงอาหารได้จนเพียงพอแล้ว หนูน้อยก็ได้ขอลาจากสิงโตเพื่อออกเดินทางผจญภัยต่อไป ขณะที่หนูน้อยเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงทุ่งหญ้าที่เขียวขจี เขาก็พบกับกระต่ายตัวหนึ่งที่กำลังนอนบาดเจ็บอยู่ หนูน้อยเดินเข้าไปดูและถามว่าเจ้ากระต่ายเจ้าเป็นอะไร กระต่ายตอบมาว่าข้าตกลงมาจากที่สูงทำให้ขาหัก ไม่สามารถเดินและหาอาหารได้ ข้าไม่ได้กินอาหารหลายวันแล้ว ถ้าไม่ได้กินอะไรเลยข้าคงต้องตายแน่นอน หนูน้อยจึงบอกกับกระต่ายว่าใจเย็นๆ ข้าจะแบ่งอาหารให้และดูแลรักษาเจ้าจนหายดี เจ้าหนูน้อยได้ไปหาสมุนไพรในป่ามารักษากระต่าย และแบ่งอาหารให้กระต่ายกิน จนกระต่ายหายดีและเดินได้เป็นปกติ กระต่ายซึ้งใจในการช่วยเหลือของหนูน้อย เขาจึงขอเป็นเพื่อนรักกับหนูและขอเดินทางไปด้วยกัน ในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางอยู่นั้น ก็ไปพบกับแพะตัวหนึ่งยืนอยู่กับที่ไม่ยอมไปไหน ดูเนื้อตัวมอมแมม ผอมโซเหมือนไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวัน ทั้งสองจึงเดินเข้าไปถามแพะว่าเป็นอย่างไร จึงได้คำตอบว่าแพะนั้นตาบอดเพราะวิ่งหนีเสือ ทำให้กิ่งไม้โดนเข้าที่ตาทำให้ตาบอด จึงไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ และไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว หนูกับกระต่ายจึงได้พูดคุยกันเพื่อหาทางช่วยเหลือแพะ แล้วก็ข้อสรุปว่าจะช่วยเหลือโดยทำข้อตกลงร่วมกันว่า กระต่ายกับหนูจะต้องขี่หลังแพะ เพื่อเป็นตาในการหาอาหารและใช้ชีวิต ส่วนแพะจะทำหน้าที่เป็นขาพาทั้งหมดไปด้วยกัน แพะได้ยินแล้วจึงตกลงตามนี้ ทั้งสามจึงกลายเป็นเพื่อนกัน ได้เดินทางผจญภัยไปด้วยกัน ขณะเดินทางแพะอยากกินอะไร เพียงแค่ให้หนูหรือกระต่ายบอกว่าอาหารอยู่ไหนแพะก็เดินไปหา สัตว์ทุกตัวก็อิ่มหนำสำราญ อ้วนขึ้นเป็นกอง โดยเฉพาะเจ้าแพะ และดูจะมีความสุขมากเป็นพิเศษ เมื่อกินอิ่มแล้วสามเพื่อเกลอก็ได้ออกเดินทางต่อไป จนเดินทางไปถึงป่าใหญ่ที่มีต้นไม้หนาทึบ สักพักก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ดังมาจากข้างในป่า สามเกลอจึงเดินเข้าไปตามเสียงนั้น จึงได้รู้คำตอบว่าเป็นเสียงร้องไห้ของช้างนี่เอง สามเกลอจึงเข้าไปถามช้างว่า เจ้าช้างทำไมเจ้าจึงร้องไห้ ช้างตอบว่าที่ข้าร้องไห้เพราะว่า พรุ่งนี้เสือจะมากินข้าเป็นอาหาร วันนี้เสือกินจนอิ่มแล้วจึงไม่กินข้า ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรจะหนีก็ไม่รู้จะไปไหน หนูน้อยกระต่ายและแพะ ก็เกิดความสงสาร จึงปรึกษาเพื่อหาทางช่วยเหลือช้าง เมื่อได้ข้อสรุปแล้ว ทั้งหมดจึงเตรียมการเพื่อช่วยเหลือช้างในวันพรุ่งนี้ โดยแบ่งหน้าที่กันทำ หนูน้อยไปหารากไม้ที่มีสีขาวเหมือนงาช้าง กระต่ายกับแพะไปหาผลไม้ที่มีสีแดงมาเตรียมไว้และบดบางส่วนให้ละเอียด ส่วนช้างให้ไปหากระดูกสัตว์ที่ตายแล้วมาให้เยอะที่สุด แล้วก็ดำเนินการตามแผนในวันรุ่งขึ้น พอใกล้ถึงเวลาที่เสือจะมากินช้าง ก็ให้ช้างทำทีว่าช้างตายไปแล้ว ให้กระต่ายนำกระดูกและรากไม้ไปวางข้างๆตัวช้าง แล้วนำผลไม้สีแดงทาปากตัวเองและท้องช้าง ให้ดูเหมือนเลือดสดๆ พอเสือมาเจอเข้าก็รู้สึกแปลกใจ และโกรธที่กระต่ายมากินช้างของมัน เสือบอกว่าเจ้ากระต่ายเจ้าบังอาจมากินอาหารของข้า เจ้าไม่เกรงกลัวข้าเลยหรือ กระต่ายหันมาโชว์ปากแดงเหมือนกินเลือดสดๆ แล้วพูดกับเสือว่า ฮ่าฮ่าเจ้าเสือหน้าโง่เจ้านั้นแหละที่จะถูกข้ากิน เจ้าดูสิข้ากินวัวกินควายมาหลายตัวแล้วยังไม่อิ่มเลย กินช้างตัวนี้แล้วก็ยังไม่อิ่มอยู่ดี เจ้ามาวันนี้ก็ดีแล้วถ้าได้กินเจ้าอีกคงจะอิ่มพอดี อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนซะก่อนล่ะ เจ้าเสือพอได้ยินดังนั้นก็ตกใจกลัว รีบวิ่งหนีโดยไม่คิดชีวิต และไม่หันหลังกลับไปมองกระต่ายและช้างอีกเลย เมื่อเสือหนีไปแล้วช้างก็ปลอดภัย ช้างกล่าวขอบคุณสามเกลอและสอบถามว่าทั้งสามจะไปไหน หนูน้อยจึงบอกว่ามีภารกิจสำคัญที่จะต้องไปทำ เมื่อช้างรู้เรื่องราวแล้วจึงขออาสาเดินทางไปช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง หนูน้อยรู้สึกอุ่นใจที่มีเพื่อนๆร่วมเดินทางและคอยช่วยเหลือ ในที่สุดก็มาถึงป่าแห่งสุดท้าย สี่เกลอก็เดินทางไปจนถึงถ้ำในภูเขาขนาดใหญ่ เมื่อเข้าไปในถ้ำก็พบกับมังกรขนาดใหญ่ มังกรบอกสี่เกลอว่าหากพวกเจ้าเข้ามาเพื่อขอพร พวกเจ้าจะต้องตอบปริศนาให้ได้3ข้อ ถ้าตอบไม่ถูกพวกสี่เกลอจะต้องถูกไฟของมังกรเผาจนตาย ปริศนา3ข้อของมังกรข้อที่1คือ อะไรเดินสี่ขาในตอนเช้า สองขาในตอนเที่ยง และสามขาในตอนเย็น คำตอบนี้หนูน้อยเป็นคนตอบคำถามว่ามันคือ มนุษย์ เมื่อยังเป็นทารกหรือเด็ก มนุษย์จะคลานสี่ขา เมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่เขาจะเดินสองขา และเมื่ออยู่ในวัยชราพวกเขาอาจต้องใช้ไม้เท้าจึงมีสามขา มังกรตอบว่าถูกต้องเจ้าเก่งมาก ยังเหลือคำถามอีก2ข้อ ข้อต่อไปคืออะไรมีตาแต่มองไม่เห็น ทั้งสี่เกลอคิดอยู่นาน สักพักกระต่ายก็คิดออกแล้วตอบว่าคำตอบคือเข็ม เข็มมีรูตรงกลางแต่มองไม่เห็นรูนั้น ฮ่าฮ่าเก่งมากเจ้ากระต่าย แล้วมังกรก็ถามปริศนาข้อสุดท้ายว่า อะไรเอ่ยเป็นสิ่งที่มักจะมาแต่ไม่เคยมาถึง สี่เกลอก็เลยมารวมหัวปรึกษากันเพราะกลัวจะตอบผิด ถ้าตอบผิดสี่เกลอก็ต้องตายและไม่สามารถช่วยเพื่อนๆของหนูน้อยได้ สุดท้ายสี่เกลอก็ได้คำตอบว่า คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อยู่ในอนาคตเสมอและไม่เคยมาถึงจริงๆ มังกรจึงกล่าวว่าเจ้าเก่งจริงๆ หลายร้อยปีมาแล้วไม่เคยมีใครตอบปริศนานี้ได้ พวกเจ้าจงบอกข้ามาว่าต้องการสิ่งใด หนูน้อยจี๊ดริดจึงบอกกับมังกรว่า ข้าอยากขอพรจากท่านให้ช่วยฟื้นฟูป่า และคืนชีวิตสัตว์ป่าที่ข้าอาศัยอยู่ให้กลับมาดีดังเดิมด้วยเถิด มังกรจึงบอกว่าพรของเจ้าสำเร็จดังที่เจ้าหวังแล้ว ข้าจะส่งพวกเจ้ากลับไปยังป่าแห่งนั้นในทันทีด้วยพลังวิเศษของข้า ว่าแล้วสี่เกลอก็หายวับไปกับตา ทั้งสี่เกลอก็มาถึงป่าบ้านเกิดของหนูน้อยแฮมสเตอร์ สัตว์ทุกตัวในป่าต่างมีความสุขที่ได้ฟื้นคืนชีวิต และป่าไม้ก็กลับมาสภาพเดิมที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต่อมาจึงมีการเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่ และสี่เกลอก็อยู่ในป่าแห่งนี้อย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักความเมตตา และความสามัคคีเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ เจอกันในเรื่องต่อไป หลับฝันดีมีความสุขจ้า